สวัสดีค่ะช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ หกสี่ นะคะ แนวทางฮานอย สายวิ่งสายรูด อุ๊ย ขอโทษค่ะ <laughs> สายวิ่งสายรูดคือศูนย์นะคะ ศูนย์มาสองนอยนะคะ แต่มาหลักร้อยนะคะ แต่ว่าเราโชคดีมากค่ะ สามตัวแตกนะคะ เนาะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับคนที่ถูกหวยด้วยเนาะ สามตัวแตกเนาะ ศูนย์สามหก ไปได้หกศูนย์สามนะคะ เนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่ถูกหวยด้วยนะคะ เนาะ อ้าว มาลุ้นกันวันนี้น่าจะแตกอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ หกสี่ นะคะ แนวทางฮานอย สายวิ่งสายรูด อ้าว ไปเขียนผิดอะ สายวิ่งสายรูดคือศูนย์นะคะ วันนี้ อ้าว สายวิ่งสายรูดคือศูนย์ ตัวกันอีกตัวหนึ่งนะคะ เอฟ ซี สี่แปด เป๊กว่ามามากเลย สี่แปด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนเนาะ พอหอมปากหอมคอนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ เนาะ อ่า ถ้าไม่เป็นการรบกวนเป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะคะ แบ่งปันกันนะคะ เนาะ ก็วันนี้ก็ขอให้สามตัวแตกอีกนะคะ สามตัวแตกนะคะ ให้ทุกคน สี่หางแล้วกันเนาะ เนาะ ตัวกันอีกตัวหนึ่ง สี่แปดแปดสี่ นะคะ เนาะ วันนี้เป้ให้เจ็ดหางเนาะ แล้วก็สามตัวเป้ก็ให้ อ่า สี่หางนะคะ เนาะ ก็วันนี้ขอให้สามตัวแตกอีกนะคะ สามตัวแตกนะ เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ